ฮ้อนคืออะไรไข่ย่อย
แกใส่แก้เสือใส่เลย <laughs> ตั้งหัวหน้าแก้เสือใส่เลยพี่น้องเลย
เมื่อยคายเลย
เห็ดยังไงนี่นะ
เฮ็ดคือพ่อสาวเต็มนี่บัดนี้
จะเสีย จะเสีย
เอากระปุก
เออเขาปู สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยทักทายสบายดีกันคือเก่าเด้อมื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศยามแลงๆคือเก่าพี่น้องเลย ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นา มาฮอดนาแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ก็ค่อยค่ำยามแลง มื้อนี้น้องมินตา มีของฝากมาให้พ่อใส่ลูก พี่มาพี่พ่ออีพี่ เมน พุ่น เพิ่นกองข้าววักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ่นสิ <laughs> ถ่วมมาเถียง มามื้อนี้นะข้าวสิถ่วมเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิดบ่ขนมื้อนี้นะ อ๋อ บ่น่าอยู่นะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขนข้าวเบิดมื้อนี้ละ เกี่ยวเมื่อวานนี่ นี่ได้ไปเอาขนมไผ่พ่อไป ได้ขนมไผ่พ่อดิ อ๋อ เจ้าลูกสาวละ
ได้น้ำเย็นนะ เอาไหม
อ่ะ
น้ำเย็นนี่
อ่ะ เอาน้ำให้พ่อ โอ้ มีของฝากได้มานี่ นี่ขนม ใช้ขนมมานั่นได้ลูก เอามาให้พ่อดู ใช้อัน เอาขึ้น เอาจอกไป
ฮ้อนคืออะไรไข่ย่อย
แกใส่แก้เสือใส่เลย <laughs> ตั้งหัวหน้าแก้เสือใส่เลยพี่น้องเลย
เมื่อยคายเลย
เห็ดยังอันนี้นะ
เฮ็ดคือพ่อสาวเต็มนี่บัดนี้
จะเสีย จะเสีย
เอากระปุก
เออ เขาปู
เอากระปุกเขาพันได้เลย
อ้าว
ฮ้อนจักยังไห้หัว
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงๆคือเก่าเด้อ กองข้าวพี่น้องเอ้ย บ่นาอยู่นาบ่นี่ โอ้ย เวียกหลายคักขนาดพี่น้องเอ้ย มาให้กำลังใจเพิ่น มาแต่บ้านซื้อขนมมาฝาก <laughs> ซื้อขนมมาฝากกับน้ำเย็นน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องมินตาก็มาแต่ตลาดมาเนี่ย <laughs> ไปซื้อน้ำมันมาอื่นมาให้เพิ่นตัดข้าวอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวคนเดียว ก็เลยซื้อน้ำมันมาเติมให้เพิ่น น้ำมันเพิ่นเบิด ต่อไปก็แม่น้องมินตาสิลงไปเกี่ยวข้าวต่อพี่น้องเอ้ย กะมันกะสิมืดเลยเนาะตอนนี้ก็ได้ แต่ว่ากะยังสู้ต่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดเฮากะคนบ่หลายแน่ก็ต้องญาดเวลาเอาคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย โอเค เอาไปติดตามรับชมนำกันในเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย แถวนี้เกี่ยวแล้วบ่แล้ว ยังทางลุ่มพุ่นพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่หลาย ยังอีกประมาณ 2-3 มื้อคือสิแล้วอยู่ ถ้าว่าได้หลายคนเกี่ยวนะพี่น้อง บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นดีคักแล้วตอนนี้ บรรยากาศเย็นๆ ตามท่งไฮ่ท่งนา ตามบ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงมาหาทางยายก่อน ยายเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ยายเกี่ยวข้าวจักเป็นแนวใด โอ้ ยืนข้ามเมียแล้ว <laughs> เป็นจังได๋ <laughs> แดดก็ยังเกี่ยว ข้าวบ่งามทางนี้นะพี่น้องเอ้ย ข้าวบางๆ
งามเนาะ
บ่มีแล้วเหรอบ่บัดนี้
ยังให้แดนแล้ว
โอ้ ผู้ยังให้แดนพุ่น ใช้อันนั้นน่ะมิวได้จ้ะ เขาขึ้นมาแล้ว
กบขึ้นมาแล้ว
โอ้ ทีมผู้งานผู้สาวเพิ่นขึ้นมาแล้ว <laughs> ผู้สาวอะเนาะ
ว่าแม่ แม่เปิดตู้ ตู้มีวัน แม่ก็ซอยว่า
อยู่เฮือนพุ่นบ่
ลงมา
เออ พุ่น พี่น้องเอ้ย แม่นเบิดพุ่น
แค่ซอยนี่ติ
<laughs> ยังหลายอยู่ หลายสมควรอยู่ คันว่ามื้ออื่นให้อันทางอันน่ะพ่อมินตาเอาจักรตัด คันตั้งตัดนี่ก็สิว่าไปอยู่
น้ำมันมันหมู
มันบ่งามเด้ แถวนี้มันบาง
ข้าวเดียวก็แล้วตัดน่ะ เกี่ยวกับบ่ชง เกี่ยวกับสองคนสามคน โอ้ย ปิวไปแล้ว
<laughs> ปิวไป
ปิวไปแล้ว ปัดข้าวเดียวก็แล้ว เนี่ยค่ะ
<laughs> ฝนนี่ป้าแต่หัวปีปีนี้ มาเกี่ยวข้าวช่วยยายพี่น้องเลย ยายก็เกี่ยวข้าว ลาวก็ปวดอยากเฮ็ด ลาวก็ได้ บ่ได้ให้ลาวเฮ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดดอก เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เพิ่นปวดแข้งปวดขา เพิ่นปวดแข้งปวดขา เพิ่นหักคนดุคือว่าอันใดเฮ็ดจั่งใดได้ เป็นคนมักเฮ็ด แล้วก็รู้ตนทางพ่อมินตา พ่อทางพ่อนะลาวคนเดียวหั้นนะ แถวนี้น่ะหยอดเอาก็คักแล้วแถวนี้เนาะ มันบ่มีหญ้า บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปตามทงไฮ่ทงนาโอ้ยข้าวสุกเหลืองเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย พอดีเกี่ยว ยังบ่ทันได้ลง <laughs> แต่ว่า ก็เริ่มอยากง่อยแล้วนะแม่เนาะ แม่ก็จนลืมเมื่อพี่น้องเอ้ยปวดเกี่ยวข้าว เจ้าธงแกลงมาเลยแล้ววะนี่จะขึ้นเทียงอยู่บ่ <laughs> ขึ้นเทียงอีกก็เติมหนึ่งพุ่นนะค่ะเพราะว่าไกลสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ขึ้นรถมันค่ำแล้วจนนั้นผันเมื่อมืด
ว่าเนี่ยผมบอกแม่ว่า เอาคมมันว่าเมื่อมืดกับมุงว่ะ
มืดได้ อยากได้ไผโคม วันน่ะเราอยากมานาลงมาอันนั้น มาใต้อันแก่เข่าพี่น้องเลย <laughs> เพราะว่า ได้มัดแล้วผัดกองไว้แล้วผัดจะแก่มันแล้วนะ เฮ็ดได้อันแยงเฮามันบ่พอบ่อันนั้นน่ะ
มันเหลือแหละ
ฮะเข่าเรือได้ซื้ออีกบ่ซั่น
ของขึ้น บกเสียงเลย
กองขึ้นไปท่วมเที่ยง <laughs> ซื้อแยงมาแล้วผัดเข่ากองใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้สงสัยจะได้เข่าลายอยู่เนาะแม่เนาะปีนี้เนาะ <laughs> สงสัยจะได้เข่าลื่นกว่าปีแต่เก่าอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยจังว่า แยงก็ซื้อมาแผ่นที่ใหญ่กับ แบบว่าเฮาใส่อันน่ะเครื่องตัดบ่หรือจังใด ใช้เครื่องหลายบ่ หรือว่าจะได้เข่าลายก็บ่จักแล้วเข่างาม <laughs> หากก็พอได้บ่ได้เคยอึดดอกเนาะในเฮือนเฮานี่ก็ได้ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้ขายน้ำปีใดได้หลายก็พี่น้อง ได้ขายอยู่ได้ปีตะเก้าก็ได้ ทางอนาแม่แล้วก็เมื่อแล้วพี่น้องเลยมันค่ำแล้ว ให้เพิ่นขึ้น แล้วก็ปวดจะเฮ็ดพี่น้องเลย ปกติก็บ่ค่อยอยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก็เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็จะปวดแข้งปวดขาหั้นนะ เพราะว่าเราก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเป็นโรคความดันแล้วก็โรคระบบหัวใจ ต้องได้พาเพิ่นไปหาหมอตลอด ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกแต่ว่าก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ แล้วก็เป็นคนดุแน่ แต่ขนาดแม่น้องมินตาเนี่ยก็ยังปวดบ่ได้พี่น้องไอ้แขน ขับรถมื้อเว้นนี่ก็จนแบบ กำเข้ารถบ่อยากได้นะพี่น้องเอ้ยกำเข้ารถจักรบ่อยากได้แล้วมันเลย โดยพี่น้องเอ๋ยกะตอนนี้กะบรรยากาศก็ค่อยค่ำยามแลงแล้ว <laughs> ใกล้จะมืดแล้วพี่น้องเอ๋ยแม่น้องมินตาก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่ได้มัดข้าวพี่น้องเอ๋ยช่วยทางมานะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมัด เรียบร้อยแล้วเอาขึ้นเถียงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่ามามื้อนี้แม่น้องมินตาลงมาเกี่ยวข้าวแลงพี่น้องเอ๋ยลงมาเกี่ยวข้าวแลงช่วยแม่เฒ่าเนาะเราเกี่ยวคนเดียวก็ที่จริงก็บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดดอกเพราะว่าเราก็มีโรคประจำตัวแหละพี่น้องเอ๋ย ทุกๆเดือนก็ได้พาเพิ่นไปหาหมอได้แม่น้องมินตานี่ก็ได้ เพราะว่าเราก็มีโรคประจำตัว เป็นระบบความดันพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ระบบหัวใจน้ำแน่อันเพิ่นก็ได้ ก็จังใดก็มาฮอดนี้แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามตลอดมาเนาะถ้าหากว่ายังบ่ทันได้กดติดตามหรือว่ายังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเลยเนาะ โอเคไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี